สวัสดีตอนเช้าจ้า สวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้า เช้านี้รัฐสิพามาเฮ็ดแนวกินจ้าพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว ตอนนี้อยู่ขอนแก่นจ้า กลับมาจากเก็บเห็ด ไปเก็บ 4 มื้อ จนว่าเหงาจ้าพี่น้อง ก็ได้เห็ดเผาะมาจ้า ก็เฮ็ดเมนูผัดกะเพราเห็ดเผาะ แล้วก็มื้อนี้เช้านี้รัฐสิพามาเฮ็ดซุปเห็ดเผาะเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย แมงวันก็หลายหลาย นี่ล่ะจ้า เห็ดเผาะก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย วัตถุดิบก็สิมีเห็ดเผาะเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็มีหอมแดง มีกระเทียม มีบักพริกสดจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปรัฐก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า โฆษณาเข้าก็รบกวนเบิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า อย่าฟ้าวกดข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง มันสิสวย นำเห็ดเผาะไปหั่นจ้าบัดนี้ หลังจากเฮาล้างเห็ดเผาะแล้ว เฮาก็สินำมาหั่นเด้อจ้า เริ่มสิแก่จ้าพี่น้อง ใส่สีดำนี่ก็คือ เนี่ย เขาเริ่มแก่แล้ว แต่ว่าก็ทันได้แก่คัก ซุมจั่งซี้สิเหมาะสำหรับซุปจ้ะ บางอันก็ขาวอ่อน กำลังแซ่บจ้ะพี่น้อง ถ้าดอกส่ำนี้ อันนี้ก็ทันได้แก่ปานใด ผ่าเคิ่งจ้า ถ้าเฮาผ่าเคิ่ง เครื่องปรุงรสมันก็สิซึมเข้าเห็ดเผาะ มันก็สิให้ได้รสชาติดียิ่งขึ้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหั่นเห็ดเผาะกันเด้อจ้า หลังจากผ่าเคิ่งเห็ดเผาะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปรัฐก็สินำมาใส่หม้อจ้า ส่วนดอกน้อยมันก็บ่ต้องผ่าเด้อจ้า ผ่าตั้งแต่ดอกใหญ่ เติมน้ำจ้า ต้องเติมหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า พอประมาณจ้าพี่น้อง กะเอาจ้า บ่มีสูตรตายตัวจ้า เพราะว่าแต่ละคนกินรสชาติบ่คือกัน แซ่บบ่คือกันจ้า ใส่ผงนัวจักหน่อย เพื่อสิให้น้ำปลาร้าเฮานัว ขึ้นตั้งไฟจ้าบัดนี้ ต้มน้ำปลาร้าจนกว่าเห็ดเผาะสุกจ้า ก็บ่โดนดอกจ้า เห็ดเผาะก็คราวเดียวสุก น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็ประมาณ 5 นาทีจ้า กะเอาจ้าพี่น้อง สำหรับพริกเด้อจ้าพี่น้อง หอมแดง กระเทียม แล้วก็สินำมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันจ้า ค่อยบ่ได้คั่วยาก ก็สิใช้ไฟ 180 องศาจัก 10 นาทีจ้า นี่แหละจ้า บักพริก อบเวลาตามที่รัฐบอกจ้าพี่น้อง ใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน หลังจากสุกแล้วเราก็นำมาตำจ้า พริก หอม หอมแดง กระเทียม อีกสูตรหนึ่งก็ใส่พริกป่นก็ได้จ้าพี่น้อง แต่ว่าแม่ลาวว่าบักพริกดิบมันสิแซ่บกว่ากัน ถ้าผู้ใดคร้านอบ มีพริกป่นอยู่ก็ใส่พริกป่นได้เลย หลังจากตำบักพริกแหลกแล้วจ้าพี่น้อง สินำเห็ดเผาะจ้า ตักใส่แต่เนื้อเห็ดเผาะจ้า น้ำยังบ่ต้องใส่เด้อจ้า เดี๋ยวมันสิกระเด็นเข้าตา เฮ็ดได้หลายเมนูจ้า เห็ดเผาะ แกง ซุป ผัดกะเพรา เอาไปดัดแปลงได้เบิดจ้า แซ่บเบิด หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ตำจ้า หลังจากเฮาตำแหลกพอประมาณแล้วจ้าพี่น้อง ปรุงรสจ้าบัดนี้ บ่ได้ใส่หยังหลายจ้า ใส่แต่ชูรส ตามด้วยน้ำปลานิดนึงแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าน้ำปลาร้าเฮาก็เค็มอยู่แล้ว ที่เฮาใส่ในหม้อ เพิ่มความหอมลงไปซื่อ พี่น้อง มื้อนี้รัฐบ่มีต้นหอมผักชีจ้า ผู้ใดมีต้นหอมผักชีก็ใส่ลงไปเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าของรัฐหอมแดงมันก็หอมอยู่แล้วล่ะจ้า ขาดหอมผักชี ถ้าพี่น้องมักน้ำอุจุก็หยอดน้ำปลาร้าต้มลงไปได้เด้อจ้า ซิมรสจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วจ้า แซ่บๆ จ้าพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับผักลวก พอดีแล้วจ้าของรัฐ ตักใส่ถ้วยจ้าบัดนี้ พร้อมกินเช้านี้จ้าพี่น้อง นี่ละจ้า หน้าตาซุปเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง หน้าตาสิบ่งามปานใดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าแซ่บจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง แล้วลวกผักหัวกะแล้วจ้าพี่น้อง กินกับผักลวกจ้า อันนี้เป็นยอดเสี้ยวจ้า อันนี้รัฐซื้อมาแต่ท่าลี่ ก็บ่เคยกินจักเทื่อจ้าพี่น้อง กินเทื่อแรก แต่ว่าหยำลองเบิ่งมันเป็นมันๆ ผักเสี้ยว ต้นเสี้ยวรัฐก็รู้จักอยู่จ้า แต่ว่าบ่เคยกิน มื้อนี้ก็สิมีลวกผักบุ้ง ลวกผักขาจ้า มาแต่สวน แล้วก็ได้สะตอมา แล้วก็ดอกแคมาแต่สวนจ้า นี่แหละจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า แมงวันหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์คือเก่าล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า